น้องปุณบอกว่ามาเถอะครับไปอีกหนึ่งหัวจะยิงตัวใกล้โดนตัวใกล้แล้วสามหัวรวดเรียบร้อยปุนกรมาดาบักเกอร์สามหัว triple kill ตรงนี้เฮ้ย ฉายแววพวกเองว่าไงวะ พวกเองว่า พี่หล่อเหมือนเกาหลีเปล่า เฮ้ย สมัยหนุ่มๆอ่ะใครเขาก็บอกว่าพี่อ่ะ Korea boy เข้าใจเปล่าก็ โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท่าน BIKII โฮ เซนเฮ้ยเกินไปเปล่าพูดแล้วขึ้นเลยอยากจะยกพวกตีกับอีกาเลย เฮ้ยพวกเองว่าพี่หล่อปะวะเฮ้ยดูทรงแบบนี้ไอ้วิกโรนซ่ามันก็ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ท่านอีคิวซัง ฝากคารวะท่านแม่ด้วยนะครับ
ไอ้บิ๊กโลนซ่ามันก็ได้อยู่นะเนี่ยนี่มันหลวงพ่อบิ๊กวัดพระพุทธบาทน้ำพุ เกินไปเปล่านะมันเฮ้ยเกินไปคนที่ไปอยู่ตรงนั้นได้แสดงว่าต้องแบบเฮ้ยแซ่บจริงอะไรแบบเนี้ยน้องๆโอเคนะครับน้องๆทุกหนูทุกคนก็เนื่องในโอกาสที่ประมาณว่าวันเสาร์นี้นะครับงานแข่งขันโปรลีก Free Fire Motherfucker ซีซั่นสี่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วหนึ่งในนั้นก็คือทีม Attack All Around นั่นเองนำทีมโดยปุนกอสแฮมเป็นไงได้ยินชื่อปุนกอสก็ตึงขนาดนี้แล้วใช่ไหมน้องๆแฮมวันนี้พี่ก็เลยพาปุนกอสมาดูดวิชาการยิงหัวจากกูตูทุกคนก็รู้ว่าไอ้กูตูมันตึงใช่ไหมวันนี้พี่ก็เลยจัดให้เลยปุนกอสกับกูตูอยู่ด้วยกันเจอเลยกันสองสี่ดูซิว่าไอ้ปุนกอสมันพร้อมที่จะลงสนามหรือยังหรือว่าไอ้กูตูเนี่ยมันจะแบบประมาณว่าเสียหน้าเสียชื่อเสียเสียเสียงหรือเปล่าทุยลิ้นก็เป็นไรละเนี่ยเดี๋ยวก็ถอดทิ้งเลย โอเคนะครับน้องๆหนูๆทุกคนถ้าทุกคนไม่ไหวแล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปบุกเวทีโปรลีกกันเลยโอเคนะครับวันเสาร์นี้ก็อย่าลืมดูลืมเชียร์กันด้วยเข้าใจไหมพี่ก็จะไปโผล่อยู่หน้างงหน้างานตรงนั้นแหละใครอยากดูคลิปวีลง vlog พี่แบบประมาณแกล้งไอ้ปุ้นหรือแกล้งพี่เอ็กแกล้งใครคอมเมนต์บอกพี่หน่อยเดี๋ยวพี่จัดให้เลยพี่เนี่ยเตรียมพร้อมเลยอยากให้แกล้งแบบไหนคอมเมนต์ดีๆนะเดี๋ยวพี่จัดให้คอยดูเฮ้ยโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าไอ้โลนซ่าพร้อมจะโขกหัวแล้วเฮ้ยเกินไปโคตรเท่โคตรหล่อโคตรตึงไป let's go หน้าหมั่นไส้สัก
โอเคครับนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มาแนะนำมาดูที่เพชรพี่กันก่อนนะครับ ตอนนี้มีอยู่ สองร้อยสิบเอ็ด เพชรเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเว็บสุ่มเพชรตัวเนี้ยมันจะดีขนาดไหนครับ นี่เลยครับเว็บ ยี่สิบสี่ Store ครับบอกเลยว่าเขาอัปเดตเกมใหม่นะ บอกเลยว่ารางวัลแจกดีมากๆครับทุกคนดูกันครับ ก่อนอื่นเลยมาที่บนขวาตรงนี้เข้าสู่ระบบครับ แล้วไปที่ล็อกอินด้วย Facebook ครับผม หลังจากนั้นครับทุกคนครับมาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน True Wallet ครับเข้ามาหน้า True Wallet แล้วจะเห็นเบอร์โชว์อยู่ตรงนี้ครับโอนเงินเข้าไปได้เลยอยากเติมเท่าไหร่โอนเข้าไปเลยครับพอโอนเงินเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนจะได้เลขอ้างอิงครับก็นำเลขอ้างอิงมาใส่ตรงช่องเลขอ้างอิงตรงนี้ได้เลยครับทุกคนพอกรอกเลขอ้างอิงเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนรอหนึ่งนาทีนะครับแล้วกดยืนยันข้อมูลได้เลย พอเติมเงินเสร็จครับทุกคนกลับมาหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนพอกลับมาหน้าแรกเสร็จครับน้องๆจะเห็นหัวข้อสุ่มของรางวัลอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับกดคลิกเข้าไปเลยวันนี้พี่จะแนะนำเกมที่เรียกว่าโยกสล็อตนะครับแต่มันมีสองอันนะครับดูดีๆนะพี่จะมาเล่นโยกสล็อตอันนี้ดีกว่าของรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วจ่ายดีด้วยนะครับทุกคนเข้าไปดูกันเลยนี่ครับเข้ามาสู่หน้าเกมเรียบร้อยเราเห็นของรางวัลโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทุกคนเห็นเปล่าสุ่มครั้งละสิบเครดิตเท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพี่จะโชคดีหรือเปล่านะครับน้องๆเริ่มทำการสุ่มกันเลย let's go ไม่ได้รางวัลหนึ่งอันอย่างนี้แสดงว่าชัดเจนอีกแล้วแจ่มแจ้งแดงแจ๋พี่น่าจะเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คุณได้ Garena พันห้าร้อยเชลคือยังไงเฮ้ยแค่ช่องเดียวเหรอพี่เข้าใจว่ามันต้องเหมือนกันสามอันทุกคนแค่ช่องเดียวโผล่มาพี่ได้รางวัลเลยเกินไปเป้าเกินไปเป้าเกินไปเป้าเฮ้ยเอาอีกเอาอีกไม่รอแล้วทุกคนไม่รอแล้วแค่ช่องเดียวเท่านั้นวิเกมมันดีเกินทุกคนไม่เล่นไม่ได้แล้วนะแบบนี้ของรางวัลออกดีเกินมาเลยหนึ่งอันเฮ้ยสามพันเฮ้ย สามพันช่องเดียวก็พอ ว้าโยพันห้าร้อยเชล Garena อีกแล้วทุกคนนี่ฮะได้พันห้าร้อยเชลสองใบครับเดี๋ยวพี่ไปเติมให้ดูนะทุกคนไปลุยโอเคครับวิธีการเติมเกมง่ายๆครับเข้ามาที่หน้าเว็บเติมเกมครับแล้วกดเข้าไปที่ Free Fire ครับหลังจากนั้น login ตามที่น้องๆสะดวกครับพอทุกคน login เสร็จครับให้เลือกที่หัวข้อ Garena นะครับตรงนี้ครับปั๊บกดเข้ามาแล้วก็นี่พอกดเข้ามาที่หน้าจอเติมบัตร Garena นะครับก็นำเลขรหัสที่ได้รับครับมาใส่ตรงช่องตรงนี้แล้วกดยืนยันได้เลยนะทุกคนไปไปดูกันต่อ รหัสแรกมาแล้วนะทุกคนกดยืนยันไปเลยนี่ยินดีด้วยคุณได้รับทั้งหมดนี่ครับพันห้าร้อยเชลตรงนี้ครับ สามพันหกร้อย กว่าเพชรนะทุกคนนะไปเอาอีกรหัสหนึ่งกันเลยดีกว่าครับรหัสที่สองมาเลยดีกว่าไปเติมครับโอเคกลับมาหน้าเติมเกมเรียบร้อยแล้ววางรหัสแล้วกดยืนยันไปอีกหนึ่งทีอ้าวได้มาอีก สามพันหกร้อย กว่าเพชรรวมกันสองครั้งก็น่าจะประมาณ เจ็ดพัน กว่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าพี่เนี่ยได้เพชรจริงหรือเปล่าไปหนึ่ง สอง สาม let's go เจ็ดพันหกร้อยเจ็ด เพชรครับน้องๆทุกคนเพชรเข้าจริงไม่ได้จกตาครับน้องๆหนูๆครับนี่เลยครับน้องๆหนูๆทุกคนยี่สิบสี่ Store เกมใหม่เขาอัปเดตมาแจกเยอะแจกจริงครับทุกคนครับมาลองเล่นมาใช้บริการกันได้ครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย let's go
โอเคครับน้องๆหนูหนูตอนนี้ก็อยู่กับเกมอ่าสองสี่ระหว่างกูตู่กับปุนก้อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งอ้าวกูตู่อิมบอทเป็นไอ้โหลนแก้ผ้าไม่ใช่ไอ้โหลนไอ้โหลน เฮ้ยไอ้โหลนนั่นมันพี่เฮ้ยเปิดมาเม็ดแรกกูตู่ก็เปิดหัวไปเลยเปิดหัวสองเม็ดไปเลยกูตู่เกินไปแล้วเปล่ากูตู่บอกว่าเดี๋ยวพี่จะถ่ายทอดวิชาให้ได้โปรดเอาหน้ามาซุกอยู่ที่ข้างไข่พี่ไอ้ตู่บอกเฮ้ยเกินไปเปล่าน้องตู่น้องรักไอ้ตู่บอกผมไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยให้ปุนก๊อตปุนก๊อตเล่นเหลี่ยมเล่นตึงเขาด้านหน้าด้านหลัง วิ่งสวนไปสวนมาครับด้านหลังก็ยังเห็นอยู่ไอ้วอลปิดเข้ามาเดี๋ยวดูปุนก๊อตกันหน่อยปุนก๊อตจะพร้อมหรือเปล่ากับการแข่งขันที่จะถึงเร็วๆนี้นะครับเม็ดที่สองแล้วยังไม่โดนครับเอาละฮะต้องดูครับผมว่าทางฝั่งของปุนก๊อตเนี่ยจะดึงฝีมือกลับมาได้หรือเปล่าเพราะว่าในรอบ regular season เนี่ยน้องไม่ได้วอร์มมาเลยนะทุกคนนะไม่ได้วอร์มการเล่นการแข่งมาเลยเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้นะครับว่าปุนก๊อตเนี่ยถ้าลงสนามอีกครั้งจะมีอาการตื่นสนามตกใจกลัวหรือยังไงหรือเปล่านะครับทุกคนนะตอนนี้โอ้โหยิงยัดเข้ามาแล้วอีกเม็ดเดียวล่วงครับผมโอ้โหแล้วโดนตัวโอ้โหน้องปุนน้องปุนเปิดตัวไปก่อนอาจจะไม่ได้วอร์มนะครับเดี๋ยวขอแจ้งทุกคนครับตอนนี้นะครับน้องปุนนั่งอยู่บนรถไฟที่มีขบวนความยาว หนึ่งพันหนึ่ง ตู้อ้าวแล้วปุนก๊อตก็ได้ไปหนึ่งตัวหนึ่งหัวครับเฮ้ยคุ้นๆไหมรถไฟขบวนความยาว หนึ่งพันหนึ่ง ตู้เฮ้ยเกินไปเป้านั่นมัน Snowpiercer ก็ตอนนี้น้องตู่นั่งอยู่บนรถไฟที่นั่งจากอุตรดิตถ์นะครับเพื่อที่จะไปลงที่แคมป์ เอ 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 นะครับทุกคนนะกำลังเดินทางอยู่น้องนั่งอยู่บนรถไฟที่โยกเยกอ่ะทุกคนคือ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 แล้วก็เล่นเกมไปด้วยทุกคนว่ายังไงวะทุกคนว่าแบบมันเล่นยากไหมอ่ะแต่บางทีแบบยิงพงยิงพลาดไปเองก็ต้องเข้าใจหน่อยละกันนะน้องๆหนูๆแต่พี่เชื่อว่าไอ้ปุนมันทำได้มันทำได้แน่นอนเดี๋ยวเรามาดูเกมที่สองกันต่อครับมาดูกูตู่ก่อนโอ้ยมันก็วิ่งแก้ผ้าออกคลิปพี่คลิปพี่จะเหลืองไหมนี่ โอ้เขาก็ไม่คิดเนาะว่าคนทำ YouTube YouTube อะไรเจอชุดแบบนี้เขาจะไปทำต่อได้ป่ะนี่อ่าไหนดูปุนก๊อตหน่อยแล้วปุนก๊อตโดนครับปุนก๊อตเจอกับยูย่าอะไรสักอย่างนะครับ ยูยูย่าย่าปาตังกาปาตังกี้กูตู่ครับมีโดดเออไปจังหวะหนึ่งปิดไอวอลด้านหน้าแล้วออกด้านขวาพยายามวิ่งจุกไปแล้วก็จุกมาครับกูตู่ว่าไงกูตู่ยังเล่นอยู่ครับแล้วปุนก๊อตพยายามวิ่งจุกหาปุนก๊อตจะเจอหรือเปล่าครับแล้วกูตู่โดนยิงยัดเข้าไปหนึ่งตัวเอาแล้วฮะสองเม็ดสองหัวหรือเปล่าครับจะทำได้มันจะมีโชว์ไหมปุนก๊อตปุนก๊อตปัดออกมาแล้วยังไม่โดนปุนก๊อตยัดไปอีกทีแต่ว่าความผิวไม่ไม่ drop เลยนะครับความผิวถือว่ามาดีครับความผิวมาดีจัดครับอ้าวแล้วล้มไปหนึ่งครับน้องบาส X2 ครับใช้ชื่อ X2 ก็ต้องตึงๆน้อยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ยังแลกเน็ตอยู่เลยอะสมัครเน็ตก่อนไหมอะครับโอ้โหสุ่มทงสุ่มทีมมาก็เจออะไรก็ไม่รู้อะมาลองกองแกงมาน้องมาแนงมับเลยอะเกินไปเปล่าฝั่งนู้นว่าไงครับน้องตู่น้องตู่ครับจะถ่ายทอดวิชาสองคนนั้นกำลังคุยกันอยู่ว่าเองทำแบบนี้ดิไอ้ปุนเดี๋ยวพี่จะสอนอ้าวแล้วหัวแตกไหมครับยูยูย่าย่าปะตังก้าปะตังกี้เอาแล้วปุนกรวิ่งเข้ามาเจอแล้วปุนกรโดนสวนเข้าไปแล้วเป็น เค ที พี เค พี พี วี ที วี ที วี นะครับผมแล้วเหลือกูตู่คนเดียวเท่านั้นกูตู่ว่าไงกูตู่ยิงกับอะไรวะเนี่ยรีสอร์ทเหรอรีสอร์ทนะครับผมกับ เค พี อยู่ครับเอาแล้วไหวหรือเปล่าครับน้องตู่น้องตู่ นี่ครับ น้องตู่ออกซ้ายมาแล้วภาพมันทำไมอ๋อเมื่อกี้พี่กดภาพไม่ไม่ล็อกนะพี่ว่าอยู่ภาพมันแปลกๆเอาแล้วออกมาด้านหลังครับออกขวามาแล้วเจอยัดเข้ามากูตู่ยังเก็บคิวไม่ได้ด้านหน้าตรงนี้ยัดเข้าไปหนึ่งทีเอาแล้ววิ่งออกมาอ้อมด้านหลังแล้วจูกันไปจูกันมาเสี่ยวนั่นนั่นแล้วโดดมาล้อๆแบบนี้ครับกูตู่ยังเกือบไปแล้วครับกูตู่ต้องรีบล้มไปอีกหนึ่งให้ได้ครับผมเพื่อที่จะได้เหลือโอ้โหเรียบร้อยเลยรีสอร์ทจัดให้เลยครับผมกระบาลแตกกระบาลแยกตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าจะไม่ไหวนะเนี่ย เฮ้ยไม่ไหวไม่ได้นะระดับกูตู่กับปุนกอสเอเชียมาตาฟักเออไม่ใช่ เอ็ม วี พี เอเชียมาตาฟักเกอร์ต้องไหวต้องไหวพี่ดูทรงแล้ว โอเคครับในเกมนี้นะก็ใครจะเป็นฝ่ายขึ้นนำเรามาดูกันเลยกูตู่เข้าในโกดังแล้วเจอกับรีซอร์ท เฮ้ยเอ้ยโอ้โหแล้วยิงระยะไกลยูย่าล้มลงไปแล้วเหลือรีสอร์ทนะครับผมที่ยิงสวนกูตู่ไปได้แล้วตอนนี้ครับทางฝั่งของปุนกอสครับโดนลุมครับสามต่อหนึ่งครับลำบากแล้วลำบากแล้วด้านหลังเข้ามาแล้วนั่งยิงเข้าไปก่อนเชิงตึงนักแข่งดึงเปียะออกมาด้านซ้ายก็เจอต้องจุกหลบหลบหลบซ่อนๆแล้วด้านหลังโอ้ยหัวแตกหนึ่งนะอีกเม็ดได้ไหมน้องปุนพี่ขอหน่อยล่ะน้องปุนขออีกหนึ่งเม็ดได้ไหมไอ้ตู่มันวอร์มมาแล้วไงเพิ่ง stream เสร็จแต่ว่าน้องปุนอยู่บนรถไฟเอาดิอยู่บนรถไฟก็ไม่ได้หวั่นนะจะให้อยู่บนน้ำบนเรือบนท่าอะไรก็ได้พี่ทำได้หมด น้องปุนบอกว่าก็มาเถอะครับไปอีกหนึ่งหัวจะยิงตัวใกล้โดนตัวใกล้แล้วสามหัวรวดเรียบร้อยปุนกรมาดาฟักเกอร์สามหัว triple kill ตรงนี้เฮ้ย ฉายแววพวกเองว่าไงวะ พวกเองว่าแบบการแข่งขันที่จะถึงเร็วๆเนี้ยในอีกแบบ สองวันเนี้ย ไอ้ปุนมันจะโชว์ฟอร์มขนาดไหน เฮ้ยพวกเองจำรอบ regular season ซีซั่นสามได้ไหม ไอ้ปุนกรนี่สับเบิ้มสับเบ้มสับเบ้มเลยนะแบบไม่ไหวเลยนะแบบแบบเจอเบคอนไทม์เจออะไรอย่างเงี้ยไอ้ปุนไม่ไว้หน้าไอ้ปุนเล่นหมดอ่ะไอ้ปุนส่องยับไอ้ปุนบอกว่าเฮ้ยขออีกได้ไหมอะครับ มากันเยอะๆกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ย เอาละเอ้ย เปิดมาครับผมไอ้บาส X2 โดนกูตู่ก่อนแล้วเร็วเกินเปิดเปิดโคโน่แล้ววิ่งไปแล้วมันถึงเร็วอ่ะโอ้โหพี่ก็มองไม่ทันบาส X2 โดนเปิดครับกูตู่เก็บไปแล้วตรงนั้นรีสอร์ทเจอกับกูตู่แล้วทางฝั่งของปุนกอสสองลุมหนึ่งออกขวามาตรงนี้ยิงแล้วปิดไอบอลมาก่อนครับปิดไอบอลส่วนด้านหลังครับผมแล้วออกซ้ายออกซ้ายมาแล้วกูตู่เก็บเป็น double knockdown double knockdown แล้วแล้วปุนกอสว่าไงปุนกอสยิงสวนเข้ามาแล้วทางฝั่งของยูย่าปิดไอบอลหนีไปก่อนแล้ว เค ที พี ที วี หรือเปล่ามันอ่านชื่อว่าอะไรวะเนี่ย เค ที พี เออถูกละนั่นแหละครับตอนนี้กูตู่เข้ามาซ้อนแล้วครับยิงจากด้านหลังยูยูย่าย่าว่ายังไงแล้วเรียบร้อยหัวแตกมาตาฟักเกอร์ไป เค ที พี ที วี แล้วเป็นกูตู่ที่เข้ามาด้านหลังครับไม่ทันได้ระวังตัวจริงๆครับทางฝั่งของรีสอร์ทนะครับผมโอ้โหโดนเก็บไปอีกครับแล้วต้องบอกเลยว่าเจ็ด kill เท่ากันครับปุนกอสกับกูตู่เฮ้ยตึงไปเป้าสองคนนี้ หรือว่าต้องจัดเจอกันเองดีก็ยังไงก็แล้วแต่พี่ขอฝากช่องน้องปุนกอสกับน้องตู่ X2 ด้วยนะทั้งสองคนนี้ไปติดตามกันซะเดี๋ยวเร็วๆนี้พวกพี่จะมีคอนเทนต์อะไรทำกันเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็น X2 หรือว่าจะเป็น เอ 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 EXP อะไรอย่างเงี้ยพวกเราคือแบบแก๊งเดียวกันเลยน้องๆติดตามพี่ก็ต้องติดตามพวกนี้ให้หมดด้วยเข้าใจเป้าช่วยกันเออเพื่อแบบวันใดวันหนึ่งอะไรแบบเนี้ยช่องพี่ drop ช่องคนอื่นยังดังอยู่พี่จะได้ไปเกาะเขาดัง <laughs> ธรรมดาอยู่แล้วใครๆก็บอกท่าน BIKII เกาะดัง งานท่านนาดอ่ะน้องเฮ้ยแล้วเปิดเม็ดแรกไอ้ยูยูย่าย่าล้มไปอีกแล้วกูตูมันไม่ได้เล่นเลยโอ้โหให้มันเล่นหน่อยไอ้รีสอร์ทยิงสวนมาโดนตัวแต่กูตู่สวนหัวกลับไปกูตู่อ้ายแล้วกูตู่โดน เค พี ที พี ที วี ครับผมเก็บน็อกดาวน์มาได้แล้วเรียบร้อยปุนกอสก็โดนเช่นเดียวกันทางฝั่งของบาสเอ็กทูเก็บปุนกอสออกไปแล้วตรงนี้ตีตื่นขึ้นมาเป็นสามต่อสองครับ เอาเคครับผมตอนนี้ก็เอ้ยเปิดมาเม็ดแรกกูตู่เกือบได้ เค ที พี ที วี ไปนะครับปุนกอส cover อยู่ในระยะไกลอ่าแล้วสี่ต่อสองดันขึ้นมาแล้วบาส X2 ปิดขวาไปแล้วแล้วปุนกอสพยายามจุกอยู่กูตู่โดนลุมสองหนึ่งแล้วโอ้โหโดนสองหนึ่งทั้งคู่เลยครับเอาแล้วนี่คือบททดสอบครับผมปุนกอสถ้าเหลือคนเดียวจะสามารถแบกทีม Attack All Around ให้ได้แต้มได้หรือเปล่าครับต้องส่งแรงใจแรงเชียร์แล้วกูตู่เข้าด้านหลังบาส X2 ล้มน็อกดาวน์ลงไปแล้วสองคนพยายามลุมกูตู่อยู่ตอนแรกกูตู่โดนเอ้ยตอนแรกปุนกอสโดนลุมสามเลยนะครับแล้วกูไม่ใช่ดิแล้วปุนกอสนะครับยิงยูย่าล้มลงไปครับคนละหนึ่งหัวไปแล้วครับเอาแล้วปาดขวามาครับอิมบอทอิมบอทกูตู่อิมบอทกูตู่จะโดนลุมสองหรือเปล่าแล้วปุนกรวิ่งหาอยู่ยังหาไม่เจอแล้วเจอแล้วครับไปยิงสะบัดเข้าไปอยู่แล้วปุนกรวิ่งใส่ปุนกรวิ่งใส่แล้วด้านหลังยิงมารีสอร์ทครับผมเกือบเก็บ headshot กูตู่ไปนะ โอ้ยเอาแล้วกูตู่ครับวิ่งมาระยะจูบตรงนี้ได้ไปอีกหนึ่งหัวว่าไงปุนกอได้อีกเปล่าถ้าปุนกอได้ก็จะเสมอกันครับผมเป็นเก้าต่อเก้าหัวปุนกอว่าไงปุนกอตามเข้ามาปุนกอพยายามดันไปดันมาเอาแล้วกูตู่โดนระยะประชิดแล้วปุนกออยู่ระยะไกลกว่าด้วยการที่ใช้ Woodpecker ครับผมวิ่งอ้อมด้านขวาออกมาอ้อมขวาออกไปแล้ววิ่งไล่ตามมาเอาเลยครับเขาถอยหลัง back step ถอยไปแล้วเจอด้านหน้าอย่างนี้สับปืนแล้วเรียบร้อยครับในระยะประชิดตรงนี้แล้วกูตู่จะเก็บได้หรือไม่กูตู่จะเก็บได้หรือไม่แล้วโดดยัดเข้ามาครับปิด ice wall สองต่อหนึ่งเมื่อกี้ครับตอนนี้โดนตีลงมาเหลือหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งแล้วเรียบร้อยทางฝั่งของกูตู่บอกว่าเดี๋ยวพี่จัดให้น้องปุนดูพี่ไว้นะก็สิบต่อแปด kill แล้วนะครับน้องชายเฮ้ยตอนนี้ไอ้ปุนกำลังฝึกเล่นในคอมด้วยเองพวกเองว่าไงวะพวกเองว่าถ้าปุนก๊อตเนี่ยเล่นในคอมแบบช่ำๆแล้วแบบจับเจอกูตู่หน่อยดีป่ะเออมันก็น่าสนใจนะเนี่ยเออ โอเคเกมที่เจ็ดเริ่มต้นขึ้นสี่ต่อสองนำไปก่อนแล้วแต่ยังไม่ห่างครับสองเกมนี้ยังไม่ห่างนะครับเดี๋ยวดูมุมสูงครับปุนก๊อตตามหลังมาครับกูตู่ปัดขวามาแล้วด้านหลังเข้ากูตู่ด้านว่าโอ้ยแล้วตามมาครับกูตู่ครับพยายามเก็บยูยาอยู่แล้วปุนก๊อตอยู่ระยะไกลดู X2 กับอ่ากู กูก๊อตกูตู่โอ้ยชื่อมันเหมือนกันอ่ะปุนปุนก๊อตกับกูตู่ก๊อตอ่ะไม่ได้เหมือนหรอกแต่ว่าพี่เข้าใจมันเหมือนกันได้ไงวะนี่ไงแล้วเรียบร้อยตัดมาดูกูตู่แล้วกูตู่เก็บหัวไปได้ครับปุนก๊อตครับปุนก๊อตวิ่งไป ปุนก๊อตหาเหลี่ยมหามุมอยู่หาเหลี่ยมเตอะระยะไกลยัดเข้ามาระยะไกลยัดเข้าไปอีกหนึ่งทีแล้วมันดูดไหลเป้าเกินไปกูตู่ว่ากูตู่ยัดหัวแตกไม่ใช่แล้วเป็นปุนก๊อตนะครับพี่ทำไมหลงสองคนนี้ว่ามันเป็นอะไรวะเพราะว่าแบบมันเป็นเด็กน้อยเหมือนกันหรือเปล่าไอ้กูตู่มันก็ชอบใช้แอปหน้าเด็กแล้วพี่นึกว่ามันเป็นเด็กตลอดเลยกูตู่เก็บไปสองหัวครับแล้วตรงนี้ปุนก๊อตว่าไงปุนก๊อตจะเก็บหัวหัวที่สองได้หรือไม่แล้วสะบัดเต็มยังไม่โดนครับแล้วเปิดโคโน่มาเอาแล้วตั้งเหลี่ยมตั้งตึงครับโดดมาโดดตามมาแล้วยัดโอ้โหแล้วไอวอลมันปิดไปได้หมดเลยเอาแล้วระยะประชิดระยะจูบครับ ว่ายังไงครับปุนก๊อต ปุนก๊อตอีกเม็ดเดียวเท่านั้น ปุนก๊อตออกซ้ายมาแล้วเจอหรือยังครับเรายังไม่เจอแล้วโดดมาแบบนี้เอางั้นจริงเหรอครับเลือดยาไม่พันเลยใช่ไหมออกขวามาแล้วเจอกันแล้วเลยพยายามยิงสวนกันอยู่เป้ไปอีกหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยปุนกรครับยิงเข้าเต็มขมับแต่มันทะลุดากนะครับน้องๆอ้าวโหสิบสองต่อสิบคิวครับสองคนนี้เขาไม่ยอมใครจริงๆครับถือว่าคิวเยอะนะ เออแล้วก็สูสีด้วยเฮ้ย มันก็ตึงมันก็ตึงไอ้พวกนี้มันก็ตึงมันก็ไม่ธรรมดาเด็กพวกเนี้ย ลุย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 ในเกมนี้ครับผมเดี๋ยวเอ้ยแล้วระยะแบบนี้อีกแล้วกูตู่รีสอร์ทระยะไกลเพิ่งเกมเพิ่งเปิดม่านมาเองโอ้โหเกินไปเปล่ากูตู่นี่มันคมจริงๆเว้ยกูตู่มันแบบมันเล่นบ่อยอ่ะมันเล่นบ่อยเว้ยอ่ะ กูตู่ออกขวามาจะเจอหรือเปล่าแล้วยังไม่เจอครับปุนกอสครับพยายามวิ่งสวนครับ เจอแล้วปุนกอสโดดใส่ตรงๆแบบนี้ระยะเข้ามาเม็ดแรกยังไม่โดนเม็ดที่สองโดนสวนเข้าไปครับผมหัวแตกเป็นที่เรียบร้อยอ่าแล้วกูตู่โดนลุมสามหนึ่งครับ งานงอกของกูตู่แล้วครับจะเทพขนาดไหนครับโดนลุมก็ต้องตายอยู่ดีหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับอ่ะ ระยะจูบแบบประชิด แบบไม่ต้องพูดกันเยอะ แบบประมาณว่าเอ้าตายแล้วเหรอ เม็ดเดียวเองนะ ไม่ได้เปลี่ยนแม็กเลยแม็กเดียวเลยนะเออ มาเริ่มปุ๊บพี่ต้องพูดเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าไอ้ตู่มันชอบยิงเม็ดแรกเร็วๆอ่ะแล้วดูไม่แทบไม่ทันหลายเกมแล้วเนี่ยไอ้ตู่อ้อมมาครับเนี่ยมันวิ่งมาถึงก่อนปุนตลอดแสดงว่ามันเปิดโคโน่แล้ววิ่งยัดมาเลยนะครับปุนกอดด้านหน้าครับกูตู่เขาด้านหลังยัดเป้งเข้าไปเม็ดแรกยังไม่โดนครับกูตู่กูตู่จะตามมาช่วยปุนกอดทันหรือเปล่าแล้วกูปุนกอดเข้าบ้านครับปุนกอดเข้าบ้านแล้วยังไงปิดไอวอลแล้วโดดสวนมาแล้วปุนกอดหัวแตกกลางอากาศอีกแล้วโดนลุมหน้าหลังครับเอ้ยแล้วปืนเสียงลูกซองมันแบบน่ากลัวจังเลยอ่ะโอ้โหน้องตู่ต้องมีแบบ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ แบบเอ้ยแล้วหัวแตกครับแบบนี้โดดมาตรงๆครับจะบ้ากะละมังถ้วยถังกะละมังหม้อโอ้โห ก็แบบโดดมาตรงๆแบบนี้ก็แตกดิครับ โดดมาตรงๆระวังแตกนะน้อง เบ้มโอ้โหโดนเข้าตัวไปแล้วไล่ เอาหัวเข้าไปฟาดปืนเฉยเลยนะครับน้องตู่นะเอาแล้วโดนตีตื้นขึ้นมาเป็นห้าต่อสี่ครับยังไงดีครับสี่ต่อสองจะสามารถโอ้โหเขาเรียกว่ายังพลิกสถานการณ์ขึ้นมาได้หรือเปล่านะเพราะว่าจะโดนตีเสมอแล้วด้วยนะครับ เริ่มเกมที่สิบ เอาแล้วกูตู่อ้าวแล้วปุนกอสโดนก่อนเลยวิ่งโล่งๆครับแล้วกูตู่สวนเข้าไปให้ เค ที พี ที วี ครับเป็นกูตู่ครับที่ อันตรายแล้วสามต่อหนึ่งตรงนี้ยากแล้วครับ ยากมากแล้วโดนลุมขนาดนี้ครับกูตู่ครับจะต้องเล่นเหลี่ยมตึงไหนแล้วเม็ดแรกมาแล้วครับเม็ดที่สองต่อไปเลยหรือเปล่าแล้วยังไม่โดนครับเอาแล้วจะสร้างปาฏิหาริย์ได้หรือไม่ครับเบ้ม ด้านหลังครับเมื่อกี้มันเป็นจังหวะไม่ได้ตั้งตัวด้วยวิ่งมาปั๊บโดนเลยเฮ้ยแล้วต้องเล่นเหลี่ยมเล่นตึงเล่นเหลี่ยมเล่นตึงปิดหน้าปิดหลังเหลี่ยมโอ้ยแล้วด้านหน้าครับผมด้านหน้าก็มีด้านหลังก็โดนด้านหลังก็มา เบ้มโอ้โหแล้วยังไม่โดนครับกูตู่ครับหวังว่าจะโดนเม็ดนี้ยังไม่โดนแล้วโดดขวาออกมาพยายามจุก step อยู่ครับผมพยายาม snap ใส่กันแล้วโดดสวนมาอีกหนึ่งตัวแล้วโอ้ยนี่โดนเฉยเลยเขาโดดวิ่งหนีไปแล้วด้วยนะครับเอาแล้วตัวสุดท้ายแล้วเปิดโคโน่ได้ทันครับเมื่อกี้รู้แล้วว่าโดดพลาดแล้วเปิดโคโน่อย่างรวดเร็วครับเอาละ ออกขวามากูตู่ครับเหลือหนึ่งหนึ่งอย่างนี้ครับเริ่มมั่นใจได้ว่ากูตู่อาจจะสามารถเก็บเกมนี้ไปได้เรียบร้อยครับโดดอ้อม ice wall มาเหรอไอ้น้องพอตทารี่คิวจัดไปดีครับกูตู่เก็บสี่หัวรวดอู้มันเวอร์ว่ะ แต่ว่าปุนกอสก็ยังสิบอยู่ครับกูตู่สิบหก kill ครับโอ้โหแล้วถ้าเกมนี้ครับ ต้องมาดูครับว่าจะได้กี่หัวกี่ kill กันไป มาครับเกมโอ้ยเราเม็ดแรกเปิดไปแล้วอ่ะโอ้ เค ที พี ที วี โดนไปก่อนจากเม็ดแรกจากกูตู่เฮ้ยกูตู่ไม่ฝึกระยะไกลแบบนี้มาจากไหนแต่ก่อนพี่แบบเอากูตู่มาเล่นแบบมันยังไม่ยิงแบบนี้เลยนะโอ้โหมันล้ำไปอีกว่ะ มาดูปุนก๊อตกันบ้างครับในเกมนี้ปุนก๊อตจะโชว์หรือเปล่าแล้วปุนก๊อตปุนก๊อตปุนก๊อตเฮ้ยปุนก๊อตน้องรักจูก่อนจูก่อนน้องปุนก๊อตจูกแล้วเบ้มยัดเข้ามาแล้วยังไม่โดนแล้วจุกหลบเขาพยายามโดดยิงอยู่ครับแต่ยังไม่โดนออกขวามาแล้วปิด ice wall หรือยังยังไม่ปิดครับผมแล้วพยายามจุก step ถอยหลังกลับมาแล้วยิงเรียกหรือเปล่าออกขวามาเจอบาร์เอ็กซ์ทูบาร์เอ็กซ์ทูครับพยายาม step snap เข้ามาครับแล้วด้านหลังก็แล้วโดดเออบาร์เอ็กซ์ทูมีโดดเออหน่อยนึงแล้วโดดเข้ามาเจอกันอย่างนี้แล้วกูตู่ aimbot ครับ ได้หนึ่งคิวไปก่อนครับ เค ที พี ที วี แล้วโดดยิงครับเฮ้ยแล้วกูตู่ล้มน็อกดาวน์กูตู่ล้มน็อกดาวน์เปิดโคโน่ปุนกอตว่าไงปุนกอตแป้มยัดเม็ดที่หนึ่งแล้วยังไม่โดนครับยังไม่โดนหัวครับโดนตัวล้วนๆเอาแล้วออกขวามาแล้วเจอแล้วยัดเข้ามาแล้วยังไม่โดนเกมนี้จะได้สามหัวรวดแบบเมื่อกี้อีกหรือเปล่าเรามารอดูกันครับ ออกมาครับผม back step ถอยมาก่อนดึงเชิงครับ ice wall สีชมพูหวานแหววอืมอ่าแล้วเปิด ice wall แล้ววิ่งจุกหลบออกมาแล้วเจอแล้วยัดเข้าไปแล้วโดนหัวแต่ยังไม่แตกครับอ่าแล้วออกขวามาต่อแล้ววิ่งหลบเข้าใส่โคโน่แล้วด้านขวามาอีกโดนหัวแต่ยังไม่แตกสองหัวแล้วเม็ดที่สามโดนยิงโดนอย่างรัวๆแล้วยิงเข้าไปหนึ่งเม็ดแล้วเขาก็โดดสวนมาแล้วโอ้โหแล้วโดนตัวไปด้วยแล้วโดนอ้าวโดดออกวงไปล้มเองนะอันเมื่อกี้โดดออกวงไปล้มเองเลยแล้วยังไงเม็ดนี้โอ้โหโดนยิงสวนมาจากวูดเปเกอร์ครับวูด เปเกอร์สุดอันตรายตรงนี้แล้วกูตู่ไม่ใช่ปุนกอตแล้วปุนกอตว่าไงปุนกอตออกซ้ายมาก่อน หันซ้ายมาเจอแล้วยิงเข้าไปโอ้แล้วเกือบนึกว่าตายไม่ใช่มันอีกคนหนึ่งตายมันตรงกับกระสุนพอดีนะครับออกขวามาอีกทีปุนกอตโชว์ความผิวโชว์ความเร็วปุนกอตนี่เล่นสามนิ้วนะครับน้องๆทุกคนโดดมาตรงๆแบบนี้เรายัดเข้ามาแล้วยังไม่โดนเราพยายามจัดส่วนเข้าไปอีกทีเรายังไม่โดนครับผมออกซ้ายมาแล้วเจอกันแล้วแล้วปิด ice wall เข้ามาแล้วออกขวามาอีกทีเรายัดเข้าไปแล้วยังไม่โดนปิด ice wall ออกมาก่อนออกขวามาอีกหนึ่งทีครับพยายามวิ่งวนออกซ้ายไปแล้วทำไงต่อพยายามวิ่งตามหาโอ้ยปุนกอตบอกว่าจะเอาให้ได้หัวนี้ไอ้นั่นกระจุกหนีดีเหลือเกินเอาละแต่ว่าตี้นี้เล่นเป็นอยู่นะพี่สุ่มมาเจอตี้เล่นดีอยู่ ถือว่าใช้ได้ออกขวามาแล้วเจอโคโน่แล้วเขายิงสวนเข้ามาแล้วออกมาแล้วพยายามสะดุดแล้วสะดุดแล้วยังไงแล้วได้ยิงสวนเข้าไปปิด ice wall แล้วพยายามยิงอีกหนึ่งทีเราเรียบร้อยครับเม็ดสุดท้ายครับผมแฟนสวยเสมออ้าวใช่เหรอไม่น่าจะเกี่ยวนะสิบสอง kill จากปุนกอตและสิบเจ็ด kill จากกูตู่ครับรู้สึกว่า อ่ากูตู่น่าจะได้สิบเจ็ดหัวเอ้ยสิบหกหัวหรือเปล่าแล้วหนึ่งตัวส่วนปุนกอตน่าจะเป็นเก้าหัวสามตัวนะครับแต่ที่พีคคือ โหดเฉยเฮ้ยโหดเฉยนะแสดงว่าฝีมือไอ้น้องปุนก๊อตเนี่ยมันพร้อมแล้วที่จะลงสนามโปรลีกซึ่งรุ่นพี่อย่างไอ้กูตู่เนี่ยก็ได้ถ่ายทอดวิชาหำใหญ่ยาวส่งไปให้ไอ้ปุนก๊อตแล้วปุนก๊อตรู้สึกว่าค่าใหญ่ค่ายาวค่าพร้อมค่าพร้อมบวกค่าพร้อมไฟเดี๋ยวจะเอาบองฟาดหัวเลยอะไรแบบนี้ในโปรลีกอ่ะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดติดตามและไปเชียร์พวกเรา Attack All Around นะครับในการแข่งขัน Free Fire Pro League Season สี่ Presented by BIKII X ทู ด้วยนะครับน้องๆหนูๆทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ